สวัสดีค่ะ
พวกเรา
ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัด
วัดวิจิตรรังสรรค์
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพาไปออกกำลังกายกันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ที่หนึ่งจับเอวเขย่งปลายเท้าขึ้นให้สูงที่สุดนับด้วยนะคะหนึ่งสอง
สาม สี่
สี่
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
สิบท่าที่สองนักเรียนแยกเท้าออกแยกเท้าออกนะคะบิดตัวไปด้านข้างไปด้านซ้ายก่อนนะคะนับด้วยนะคะหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าครบแล้วค่ะแล้วส่งท่าพร้อม อ่าทีนี้นักเรียนกางแขนแล้วก็ชูมือขึ้น
ไปสูงสูง
สูงสูงนะคะตัวตรงหลังตรงแยกเท้าออกนิดเดียวไม่ต้องแยกมากนะคะอ่ะก้มลงไปใช้มือจดที่ปลายเท้าแตะที่ปลายเท้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แปด เก้า
สิบ ครบแล้วนักเรียนจับไหล่นะคะจับไหล่ตัวเองแยกเท้าออกนิดนึงเพื่อการทรงตัวนักเรียนจะได้ไม่ล้มอ้าวนับหมุนไปด้านหน้านะคะหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้โหเก่งมากท่าที่ห้า จับเข่า แล้วหมุนค่ะหมุนหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้โหได้แล้วสิบครั้งต่อไปเป็นท่า สลัดมือตัวเรานะคะเอาสลัดแรงๆสลัดแรงๆ
เป็นภาษาอังกฤษมั้ง
อ่า one two three four five six seven eight nine ten โอ้ครบแล้วสลัดมือเสร็จแล้วเราก็ มาวิ่ง อยู่กับที่ย่ำเท้าอยู่กับที่อ้าวเตรียมวอร์มก่อนเลยจับแขนกับมือไว้อ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ เก่งมากต่อไปนะคะเราจะมาร่วมทำกิจกรรมเข้าจังหวะกัน จะเริ่มด้วยเพลงรถไฟค่ะนักเรียนทั้งหมดจับเอวอย่างนี้นะคะย่ำเท้าอยู่กับที่ก่อนอ้าวเตรียมตัวนะคะ เราจะไปด้วยกันแล้วนะคะฉากฉืกฉากเสียงรัวหนักเสียงจากรถไฟ วิ่งตรงมาลอยเร็วไวเสียงรถไฟมันดังฉักฉึก ฉักฉึกฉักฉึกฉักเสียงรัวหนักยิ่งฟังคักทึกเช้าสายบ่ายเย็นค่ำดึกมันดังกองฉึกฉึกฉักฉึกฉัก ฉักฉึกฉักฉึกฉัก วูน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 นะคะต่อไปนะคะเราจะเริ่มเพลงหนอนผีเสื้อ อ่ามาช่วยกันเลยค่ะอ้าวตั้งมือ ย่อขาด้วยนะคะตุมตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัด กินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ
สำหรับวันนี้เราขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย